ทำนายความฝัน เลขนำโชค ฝันเห็นนักล่าแม่มด ฝันเห็นนักล่าแม่มด ฝันเห็นคนไล่จับแม่มด แปลว่าอะไร ฝันเห็นนักล่าแม่มด หากท่านยังโสด หากท่านยังโสดอยู่อ่ะ ช่วงเนี้ยคุณอ่ะเสน่ห์แรงมาก ช่วง ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์ที่รุนแรงมาก สาวโสดหนุ่มโสดเนี่ยอาจจะได้แฟนเป็นทหารตำรวจมาติดพัน ช่วงนี้คุณน่ะเสน่ห์แรงมาก แล้วก็มีดวงอาจจะได้ไปงานแต่ง มีดวงจะได้ไปงานแต่งของญาติ ช่วงนี้ในงานที่คุณกำลังทำเนี่ย คุณจะมีอุปสรรคในการทำงาน คุณจะมีคู่แข่งในสายงานที่น่ากลัว แต่ภายหลังเนี่ยคุณจะสามารถเอาชนะอุปสรรคได้ ท่านที่แต่งงานมีลูกแล้วเนี่ย ให้ระวังลูกป่วย สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยง สุนัขแมว ตาย ให้ระวังลูกป่วย ให้ระวังสุนัขตายแมวป่วย อะไรพวกนี้ เลข นำ โชค หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ ขอให้ท่านโชคดีค่ะ